พอใจในสิ่งที่ตนมีพอดีในสิ่งทีตนเป็นเสื้อในสิ่งทีตาเห็นแล้วจะเป็นผู้ที่มีความสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดสุขูสุคนสบายดีปีใหม่เราว พศ2 5 6 4เมื่อนี่เบาาจันเจ้าได้มีโอกาสไปฮดสงพระพุทธูปอยู่ตีวัดแห่งต่างๆในในภายในนครปากเซบาาจันเจ้าก็เลยมีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศเด็กๆน้อยๆมาให้เอฟซีมัดถูกผู้ทุกคนเนาะที่เป็นคนลาวเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศลาวหรือว่าที่อาศัยอยู่ต่างประเทศได้เห็นได้ส้มภาพบรรยากาศจะเป็น อ,อย่างไดนั้นเดี๋ยวห้อเาไปหับส้มมน้ำกันด้วยเด้อ พ่อแปงบานบ่ชเฮื้ยงจังไรกะดีบบเด้อความสบบามัคคีน้ำหนาน้ำผ่าภาษาสุดถูกโมเลสต่างข้อขัดแข้งให้แกนเตาสบบามัคคีหมักซอยกันความสุขเสมอหมักน,น้ำกันทุกภาคส่วนยิ้มเจ๊ใส่หวัวใสยเอ,อนนนเ่อจะพ่อกัรงานยาไรเดินกายสากน้ำครอบตีไว้ให้ถ้ากันทำนาเข่าก็ต้องครอมดีให้ยาไรบุกพ่อ เพื่อนว่าเจ้าไรเป็น <ขา S 1> บุญก <ขา S 1> <ล>ันหน้าสนาีมนาสบายดีที่สวยนำสักทายมาปากเซพบน้องนางนาลียองว่ามีสเสน่ห์ดังจิตใจน้ำเซและดวงดอกไม้พบกุลากินหอ ดใน้องมอบใจประสาหับเอาหักอายฝากให้จงทนอมควันใจบ่ให้เปี่ยนสี ทับเอาหักอ้ายฝากให้จงทนอมขวัญใจบ่ให้เปลี่ยนสีโควนฟ้าอยากฝนซุ่มซำไหนเพื่อว่าสองดวงใจได้สื่นสุขีเวลาเบยสวยเบ่งบานในอุด am the